สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Sister Location part นี้มากับคืนที่ สี่ แล้วล่ะครับ เรียกได้ว่าเราผ่าน สาม คืนกันมาได้ละ น่าจะครึ่งทางได้แล้วล่ะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยตัวของเราเนาะที่ชื่อว่าไม้นะครับ น่าจะเป็นชื่อไม้แหละ คือเขาเนี่ยได้ทำการเดินกำลังจะกลับบ้านนะครับ แต่ว่าโดน Funtime Foxy จับตัวมา แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาครับ แล้วก็พบว่าตัวเรานั้นอยู่ในหุ่นอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรครับ ไป หวังว่าวันนี้น่าจะไม่ได้เจอ jump scare นะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวได้ <laughs> หัวใจวายกันอีกนะฮะ ไป
Daddy, she can make balloons.
คุณพ่อ เธอทำบอลลูนได้ด้วยแหละ
Have you seen her make balloons?
เห็นเธอทำบอลลูนไหมพ่อ
Oh, Daddy, let me go to her.
โอ้พ่อ ให้หนูไปหาเธอเถอะ น่ะ ตามนั้นเลยนะครับ โอเค เราตื่นมาอยู่ตรงนี้ครับ ขยับ กด เอ ดับเบิลยู เพื่อขยับได้นะครับ A กับ D ดิ
Shh, be still and quiet.
อยู่นิ่งๆนะ แล้วก็เงียบเข้าไว้
You've been sleeping for quite a while.
คุณได้หลับไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
I think they noticed that you never left the building last night.
ฉันคิดว่าเขา รู้แล้ว ว่าคุณ ไม่ได้ออกไปจากพื้นที่นี้เมื่อคืน
The cameras were searching for you,
เขาจะ มาตามหา
but they couldn't find you.
คุณแต่ว่าเขาจะไม่เจอ คุณ
I have you hidden too well.
ฉันซ่อนคุณดีเกินไปนะ
I kidnapped you.
ฉันลักพาตัวคุณมา เอาแล้วครับ พาผมออกไปจากที่นี่ ให้ตายเถอะ มาครับ ยังไงเอ่ย คือเราก็จะอยู่ในนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้น เหรอ
Don't be afraid.
ไม่ต้องกลัว นะ
I'm not going to hurt you.
ฉันจะไม่ทำร้ายคุณหรอก
I am only going to keep you for a little while.
ฉันแค่ อยากจะเก็บคุณไว้อีกสักพักหนึ่งนะ
Try not to wiggle, though.
พยายามอย่าขยับตัวแล้วกันนะ
You're inside something that came from my old pizzeria.
ตอนนี้คุณอยู่ในบาง สิ่ง ที่มาจากร้านพิซซ่าเก่าของ ฉัน
I don't think it was ever used.
ฉันไม่คิดว่าหุ่นตัวนี้เคย ใช้มานะ
At least not the way it was meant to be used.
อย่างน้อยก็ คือสิ่งที่หุ่นตัวนี้ควรจะเป็น
Too dangerous.
มันอันตรายเกินไป
It's just big enough for one person to fit inside,
มันใหญ่พอที่จะใส่คน เข้าไปได้สักคนหนึ่ง
but just barely.
แต่ก็ แค่เกือบอะนะ หมายความว่าไงวะ ว่า
You're in the scooping room.
คุณอยู่ในห้อง คว้านน่ะ
Do you know why they call it the scooping room?
คุณรู้ไหมว่าทำไม มันถึงเรียกว่าห้องคว้าน
It's because, dummy,
มันก็เพราะว่าเจ้า งั่ง
this is the room where they use the scooper.
นี่คือห้อง ที่เอาไว้ใช้ในการคว้านยังไง ล่ะ
I thought that would be obvious.
ฉันคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะ
Isn't that a fun name for something?
มันก็เป็นชื่อที่ตลกเหมือนกันนะ
The scooper. It sounds like something you would use for ice cream,
ที่ คว้าน ฟังดูเหมือน สิ่งที่เอาไว้คว้านไอศครีม
or custard, or sprinkles.
หรือคัสตาร์ดหรือเรนโบว์ โรย
It sounds like something you would want at your birthday party
มันฟัง ดูเหมือนสิ่งที่คุณอยากจะ ได้ในงานวันเกิดใช่ไหมล่ะ
to ensure that you get a heaping portion of every
เพื่อให้มั่นใจว่าคุณได้สิ่ง ที่ดีที่สุด และจำนวนมากที่สุด
good thing.
I wonder, though,
ฉันก็คิดเหมือนกันนะ
if you were a freshly opened pint of ice cream,
ว่าถ้าคุณ ทำการเปิด ไอศครีมขึ้นมาใหม่ ทั้งกระปุก
how you would feel about something with that name.
คุณจะ รู้สึกยังไงกับกระปุกนั้น
Thankfully,
แต่ก็ดีนะ
I don't think a freshly opened pint of ice cream
ที่ฉันคิด ว่าการเปิดไอศ ครีมกระปุกใหม่
feels anything at all.
มันไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้น
Uh-oh.
อ้ออ
It sounds like someone else is in the building.
ดูเหมือนจะมีคนอื่นเข้ามาในตึกนี้
Shh.
เงียบไว้ เฮ้ยมีคนมา ช่วยด้วยครับ
Bring her over.
พาเธอเข้ามาเข้ามา
Forward. More.
มาอีก
More.
มาอีก
Okay, stop.
โอเคหยุดได้
Set her down.
วางเธอลง
Watch the step.
ระวังด้วยแล้วกันนะ
What happened to it this time?
คราวนี้มันเป็นอะไรอีก ล่ะ
It seems like these things
ดูเหมือนว่าไอ้หุ่นตัวนี้
daily upgrade down.
มันพังตลอดเลยนะ
Who knows?
เขาจะไปรู้ล่ะ
Same, man.
มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละพวก
Hardware malfunction.
ปัญหาด้าน ฮาร์ดแวร์
I have to be somewhere in fifteen minutes.
เอาล่ะฉันต้องไปที่อื่นในอีกสิบห้านาที และที่นี่ก็โคตรขนลุกเลย รีบทำงานให้จบสักทีได้ไหม มันเป็นระบบอัตโนมัตินะ
We don't have Just get her on the roll
เราไม่ต้องยุ่งกับมัน
we can go.
เอามาวางไว้ที่รถราง แล้วเราก็ไปได้เลย อ้าว พี่ช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ในนี้ บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย ขยับ ขยับ เออ โถ่ย อะไรกันวะ โอ้โห อะไรเนี่ย บัลโลล่าไม่ใช่เหรอ เหมือนโดนเคลื่อนมาให้ อยู่แถวนี้ มันเคลื่อนผ่านเราไปแล้วครับ อือหือ ระบบดูไม่ค่อยดีเลยเนาะนะครับ ดูพัง <laughs> ดูต้องแต้งต้องแต้งไปมาเนี่ย เอ้ย ทำไมบอลโลล่าถึงพามาที่นี่ครับ งง
There's something very important that I've learned how to do over time.
มันมีบางสิ่งที่สำคัญมากๆที่ ฉันได้เรียนรู้มาผ่านช่วงเวลาที่ผ่านมา
Do you know what that is?
รู้ไหมว่ามันคืออะไร
How to pretend.
วิธีการเสแสร้งยังไงล่ะ
Do you ever play make-believe?
คุณเคยถูกแกล้งทำให้เชื่อหรือเปล่าล่ะ
Pretend to be one way
เส แสร้งให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง
when you are really the other.
ทั้งที่คุณเป็นอีกอย่างหนึ่ง
It's very important.
มันสำคัญมากๆเลย
Ballora never learns,
บาโรล่าไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้
but I do.
แต่ว่าฉันรู้
They think there is something wrong on the inside.
พวก เขาคิดว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดพลาดจากข้างใน
The only thing that matters
สิ่งที่สำคัญในตอนนี้
is knowing
นั่นคือ
how to
การรู้
pretend.
ว่าแสร้งรู้เป็นยังไง เฮ้ย เสียงอะไร อุ้ยจบอื้อหือโอ้ โอ้ โอ้โห มองเราด้วย ไอ้ ชา
I'll open the faceplates for you.
ฉันจะเปิดหน้าให้นาย
That way they can find you on the cameras.
เฮ้ย เฮ้ย
Now all you have to do
สิ่งที่ต้องทำอย่างเดียว
is wait.
คือรอ
I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose.
อ่ะฮะ โอ้โห มันบอกให้ เรา
You don't want them to get too loose.
อันนี้ ใช่ไหมอันนี้คือสปริงล็อกเนาะ
Trust me.
มันบอกให้หมุนไว้ตลอดนะครับ โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย แน่นๆเข้าไว้ครับ เพราะว่ามันบอกว่าการหายใจของเราเนี่ย มันจะทำให้ไอเนี่ยมันไม่ดีนะครับ แล้วเราต้องรออีกนานไหมเนี่ย อ๋อ สีแดงนี่คือแย่นะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ ออกไป โอ้โห ถ้าเราขยับคือมันก็จะ อันนั้นด้วยครับ โอ้ my god ยากโคตร มีตั้งกี่อัน ถามจริง โอ้โห my god เฮ้ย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 โอ้โห เอาแล้ว โอ้โห แล้วจะทำยังไงอะ ผมว่ามันต้องมีทริคอะ มันต้องมีทฤษฎี something อะ
I'd recommend that you keep the spring locks wound up.
โอเค
Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose.
ขยับเข้าไว้ โอ้โห แค่ แค่ อัตราการเต้น
You don't want them to get too loose.
ของหัวใจก็ ทำให้นั้นได้นะครับ
Trust me.
โอเค ผมว่าเราต้องแบบหมุนทีละเล็กทีละน้อยนะครับ อันไหนที่เป็นสีแดงค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ อันนี้ อันนี้แย่มาก แย่โคตรๆนะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว มึงอะ ถอยไป เราต้องมองด้านล่างเข้าไวนะครับ ไม่งั้นคือถ้ามันขึ้นมาข้างบนแล้วคือเราซวยเลยนะครับ เอาดิ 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 มา ช่ำชอง มา ช่ำชอง บอกเลยช่ำชองเฮ้ย เฮ้ย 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 อ๋อ หมายความว่าไงอ่ะ โอ้ ผมตายแล้วนะครับ อย่างนี้คือผมตายแน่ๆ แย่แล้วสิ มีคนบอกว่าด่านนี้ยากนะครับ ยากจริงนะฮะ <laughs> ยากจริงนะครับ ผมโดนแน่นอนอย่างนี้ มันเข้ามากันเต็มเลย ผมงงว่ะ คือมันเข้ามามันยังไม่ได้ jump scare เรานะครับ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง อ๋อ มันจะช่วยทำให้แบบ สปริงล็อกมันหมุนแบบ มันหลุดได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมว่า โอ้ my god ยิ่งเมื่อไหร่ที่มันเข้ามา สปริงล็อกมันจะแบบ มันจะดีดง่ายมากขึ้นนะครับ โอ้โห มากันเติม แน่นแล้วเนี่ย ตอนนี้ชุดแน่นแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็วเลย เร็วเลย เร็วเร็วเลย โอ้โห เขียวเพลิน เขียวเพลินโคตรๆ เริ่มจะหลุด เริ่มจะหลุด บางอันเริ่มจะหลุด แย่แล้ว แย่แล้ว หมุนเท่าที่หมุนได้ครับ ให้คิดว่าหมุนกล่องดนตรีอยู่นะครับ มา โอเค หมุนเท่าที่หมุนได้ก่อน ไม่งั้นซวย แก้ก่อน ต้องแก้ก่อน ต้องแก้ก่อน โอเค แก้ก่อน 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 แก้เท่าที่แก้ได้ก่อน Help me my dude โอ้โห ผมขออีกนิดเดียว ผมว่าผมได้ว่ะ ผมว่าผมได้มา มา
I'd recommend that you keep the spring locks wound up.
ตอนนี้ผมกำลังแบบ หาจุดจับนะครับ
Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose.
จับในมุม ที่เมาส์แบบถนัด ที่สุดนะฮะ
You don't want them to get too loose. Trust me.
ตอนนี้ก็ให้มันเต็มๆไปก่อน ครับ แม่ง คือถ้ามันอยู่ใกล้กันนะผมจะไม่ว่าสักคำเลย ไอไอไอตัวหมุดเนี่ยนะฮะ แม่งอยู่ห่างกันอีก เมาส์หายกู ขยับ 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 ชิบหายละ ทำไมมันเพิ่งมา ขยับอีกรอบ โอเค อือหือ โห ผมเฟลว่ะ ขยับ fail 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 ชัวร์ เตรียมตกใจทุกคน เฮ้ย ผ่านแล้ว เย้ โอ้
As the moon rises, so also rises the tension between scorned lovers.
ในขณะที่พระจันทร์กำลังขึ้นสู่ท้องฟ้า เช่นนั้นความตึงเครียดของสองคู่รักก็สูงขึ้นมากเช่นเดียวกัน
Clara, it's not my baby.
คลาร่านั่นไม่ใช่ลูกผม
Vlad, you suck.
แวดนาย ป่วยแล้วเนี่ย
Wait, is that a vampire joke?
นั่นคือมุกตลกของ แวมไพร์อย่างนั้นเหรอ
That was so lame, Clara.
โคตรเชย เลยคลาร่าผมได้ยินมาเป็นล้านครั้งแล้ว
Like I haven't heard that a million times.
Okay, well, how's this?
ได้งั้นเอางี้ ไหม
I'm taking the car.
ฉันจะเอา รถไป
The joke's on you, it's a rental.
ตลกใหญ่แล้วรถนั้นผม เช่ามา
Well, the joke's on you.
งั้นก็ ตลกให้พอนะเพราะฉัน
I set the thermostat to ninety before I left.
ตั้งเทอร์โมสแตทไว้ที่ เก้าสิบ ก่อนที่ฉัน จะออกมาแล้ว
Good, I like it warm.
เยี่ยมไปเลยเพราะผมชอบความอบอุ่น
Good, because I also set the house on fire!
งั้นก็เยี่ยมไป เลยเพราะฉันก็เผา บ้านคุณเหมือนกัน
How will it all end? The passion, the tension, the intrigue.
มันจะจบ อย่างไรความ หลงใหลความตึงเครียด การ วางอุบาย
Tune in tomorrow for the exciting conclusion.
เจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับตอนจบนะครับ อะไรวะเนี่ย เหมือนเราพลาดไปตอนนึงใช่ไหมฮะ เพราะเราสลบไป นะ
Daddy isn't watching.
พ่อไม่ได้จับตาดูเรานะ What? เอาจบเลย What? อะไรวะเนี่ย และนี่แหละครับ ก็คือคืนที่ สี่ นะฮะสำหรับ Five Nights at Freddy's Sister Location เหมือนกับว่าเอ่อทาง Scott Cawthon เนี่ยเขาก็ยังอยากให้เกมนี้มันมีความยากอยู่นะครับ ก็เลยจัดให้คืนที่ สี่ เนี่ยเป็นคืนที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับ ยากไปเลย ซึ่งก็โอ้โหเกือบไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าผมใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ถ้ารวมเวลาที่ผมอัดก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ผ่านแล้ว แต่ว่าเอ่อเหมือนกับว่าผมไปหาข้อมูลมานะครับ คือในเวอร์ชันก่อนๆคืนที่ สี่ มันจะยากกว่านี้มากๆ แต่ว่าด้วยความที่มันยากเกินไปนะครับ ทาง Scott Cawthon เขาก็ได้ทำการ nerf ตัว Minireena ลงมา แต่ว่าถึงจะ nerf ลงแล้วผมก็ยังคิดว่ามันยังยากอยู่นะ อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ห้า กัน ว่าจุดจบของ Five Nights at Freddy ภาคนี้จะเป็นอย่างไรกันครับ แต่ว่าเมื่อไหร่นั้น เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ